อ๋อตอนนี้ถึงโป่งน้ำร้อนแม่ขจานแล้วนี่คือกาดมูเซอร์โอ้
เอ๊ะ แต่ลุงออก
โอ้ แล้วข้างหน้าเรานะครับข้างหน้าเรามืดหมดเลยนะดูฝนตกข้างหน้าเรามืดมากเลยนะ ว้าวดูท้องฟ้าสิข้างหน้าเราเมฆดำเลยมีลุงกินน้ำด้วย
เดี๋ยวเราจะไปต้มไข่กันนะคะ
เดี๋ยวเราจะแวะซื้อไข่ต้มนกกระทาที่
เอาน้ำจิ้ม
โป่งน้ำร้อนนะครับ ข้างหน้าเรา
อิวจะปุ๊บ
เมฆดำมากเลยนะ แล้วก็มีลุงกินน้ำด้วยนะข้างหน้าเรานะเห็นไหม
เอาให้ยูมา
นู่นน่ะ ลุงกินน้ำ
ไอวิวจีรถ
โอ้โหดูลุงกินน้ำดู
โอ้สวยจังเลยเนาะ
มันมาจากป่องผ่านมาจาก
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะแวะเข้าไป ซื้อไข่นกกระทาต้มโป่งน้ำร้อนนะต้ม
ก็จะไป
อ่า
ก็จะไปต้มเนอะ
น้ำร้อน
อ่า
ที่โป่งน้ำร้อนแม่ขจานเนี่ยครับ
อ่า
ก็จะไปต้มเนอะ
โอ้ดูลุงกินน้ำสิข้างหน้ามืดหมดเลยนะ ฝนน่าจะตกข้างหน้าเรานั่นแหละ
มันลง
ดูที่เขาขายไข่อยู่ไหม
อืม
ขายอยู่ไหม
ขาย
โอ้ว้าว
ขายมีคน
ว้าว
เอ๊ะ
โอ้มีคนถือไข่ต้มเดินไปเดินมาด้วยล่ะ จอดได้ดี
บอกยายก่อนว่าจะ
ฮะ มาไว้พอนะแกะเนาะ อือฮึ
ที่แรกว่าจะต้มไข่ซะหน่อยครับนกกระทาฝนตก ฝนตกต้มไม่ได้ครับก็เลยซื้อแบบที่มันสุกแล้ว นี่ครับ นะครับซื้อที่มันสุกแล้วนะเพราะว่ามันมันต้มไม่ได้เพราะว่าฝนตก ก็เลยต้องซื้อที่สุกแล้วครับ
มันจะเปิดได้อย่างน่ะ
อุ้ยลมแรงด้วยนะพ่อ
โอ้ ลุงกินน้ำด้วยล่ะดูเลย
อยู่หน้าเนี่ย
อือฮึ
ไอ้ยะ
ลุงกินน้ำอยู่หน้าเรา
ลุงกินน้ำอยู่ข้างหน้าเราเนี่ย นี่ไงเซเว่นนะ
มีสองลุง
จะจะไปเหรอ
ฝนตก
จะเซเว่น
มีสองเส้น
จะจะจอดนี่เหรอ
มีสองเส้นแต่ว่าเส้นที่สองมันบาง
จอดไม่ได้เลยฝนตก
อ๋อ
โอ้โหฝนตกหนักเลยล่ะ
ไปไปเยอะแล้วใช่ไหมเรา
โอ้ดูลุงกินน้ำข้างหน้าเราเนี่ย
แม่บอกลมแรงขนาดไหน แต่หยุดแล้วที่บ้านอ่ะ จอดทางนี้ก่อนไหมหรือว่ายังไง
เออบางคนคนอ่ะ
โอ้โห ตกหนักมากเลยละฝนตกหนักมากเลย บ่อน้ำร้อนแม่ขจานนะครับตอนนี้คือ เดี๋ยวจะให้ดูปราสาทเนี่ยครับ ปราสาทแบบว่า คล้ายๆปราสาท นครวัดนครธมนะ เหมือนปราสาทแถวกัมพูชานะครับแต่ว่าตอนนี้อยู่ที่ โป่งน้ำร้อนแม่ขจานนะครับ เนี่ย
เหมือนจะลิขสิทธิ์แล้วไม่ให้นี้
โอ้ฝนตกหนักมากเลย ทีแรกว่าจะต้มไข่นะจะซื้อนกกระทาไอ้ไข่นกกระทา ดิบๆแล้วก็ต้มเองครับปรากฏว่าฝนตกพอดีเลย ฝนตกพอดีเลยก็เลยต้มไม่ได้ครับก็เลยซื้อแบบสุก
เปิดไฟ
ซื้อแบบสุกสุกแล้ว เพราะว่า
ไม่ใช่เปิดไฟ
จะต้มเองก็ไม่ได้
ไฟหน้ารถ ก็กินนอกด้วยนอก
ตกหนักมากเลยฝนโอ้โหว้าว ตกแรงมากเลยนะ ตกอย่างแรงเลย
ค่อยลอง
โอ้
ในร้านโน้ที่เราเคยกิน
ก๋วยเตี๋ยวตุ๋นเริงปอยนะ โอ้แสดงว่าตกมาตั้งนานแล้วดูน้ำน้ำยังขังเลยไหมแสดงว่าตกมานานมากเลยนะ น้ำขังอยู่เนี่ย ตกอย่างแรงเลย วันนี้เจอครบสูตรแล้วไหมนะแดดก็เจอฝนก็เจอ เจอตั้งแดดตั้งฝนมาเนี่ย ครบสูตรเลยไหม
ที่เปิดตัว
โอ้โห
เปิดแล้วนะ
เจอขี้เปิดด้วยวันเนี้ยเออดีเราเจอฝนเราจะได้ล้างขี้เปิดออกเนาะ
โอ้ไม่ได้เรื่อง
เราจะได้ล้างขี้เปิดออกจากล้อเราไง
มันได้เรื่องวะ
เจอฝนอ่ะ
ไว้ที่การล้างรถเหรอ
อ่าพอฝนตกเนี้ยเราจะได้เจอน้ำแล้วก็มันจะได้ล้างไอ้
เออ
ขี้โคลนออกจากล้อเราไง
หยุดละ
โอ้หยุดละ
แล้วกำเดียวมาได้
ว้าว โอ้โหเมื่อกี้ว่าจะต้มไข่ซะหน่อยไม่ได้ต้มอ่ะฝนตก ก็เลยซื้อไข่สุกๆมานี่แหละ
เดี๋ยวเราไปอุ่นเองก็ได้
อืม
ไอ้ย่านี่รถอะไรอ่ะ เฮ้ยที่มันเลื่อนเปิดเอง
Honda Freed
รถบ้าน
แต่เอาคันเล็กไปเนาะ
Honda Freed คันเล็ก
อุ้ยอยากได้
อ่าอ่าอันผาดไง
คันขาว
ฝนตกหนักดูข้างหน้าน่าจะหนักเพราะว่าข้างหน้าดูมืดหมดเลยเนาะ มืดมากเลยนะ
อันผ่านมันกว้างไปหมด
ไม่ไหวไปใส่อะอย่างที่มันนะมันไหลขึ้นบนหลังคาน่ะ
เอออากาศมันจะได้แบบนี้โลดด่า ได้อร่อย
พี่เจอลงกินน้ำเลยเมื่อกี้เนาะ
อือฮึ
ดูตั้งหน้าโป่งน้ำร้อนอ่ะ
อ่าฮะ
ใช่
ถ่ายรูปขับรถเที่ยว
อันนั้นกันไหมอะมาถึงใต้อะ
อ่าฮะป้ายป้ายหายก็หลุดหายก็
รถแบบแรง
บี เอ็ม ดับเบิลยู อ่ะ โอ้ไปป้ายป้ายมันไปไปลุยน้ำมาแล้วป้ายหายไง ลุยน้ำมาป้ายหาย
ในบอกว่าพี่มาหมดฟ้าฝน อะ
<laughs> ก็นึกว่าไม่มีแล้วฝนอะที่ไหนได้อะโอ้
ตกเวียงเปล่าๆนี่
นึกว่าฝนไม่มีแล้วนะ
จะล้างรถอยู่ดีเลยจ้ะ